สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ ในช่องของพิงเพชรยนต์นะคะ คุณลูกค้า สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องของพิงนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะพาคุณลูกค้ามาดูรถพร้อมขายอีกหนึ่งคันนะคะ คันที่อยู่ข้างหน้าของพิงนี้เลยนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม Minor Change มาแล้วนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาโฉมอัลติสไปใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะ Toyota Altis 1.6G ปี 2018 สีบรอนซ์เงินสวยๆเลยนะคะ รถพร้อมขายเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 449,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเองผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดที่มองหาอัลติสโฉมนี้อยู่นะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะ ออกได้ทุกอาชีพนะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าที่มีรายได้ 15,000 บาทถึง 20,000 นะคะ สามารถซื้อคนเดียวจบเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดคันนี้กันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะคะกระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตโยต้าได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 4292 ในส่วนของไฟหน้าทั้งสองดวงนะคะ จะได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ กระจังหน้าด้านล่างจะเป็นสีดำนะคะ ได้เป็นตัวเปลี่ยนโฉม minor change มาให้แล้วนะคะ ในส่วนของล้อคันนี้นะคะ ก็จะได้เป็นล้อแม็กนะคะ ยางปี 2020 นะคะ แม็กขอบ 16 นะคะ ได้เป็นแม็กรมดำนะคะ แม็กแท้เดิมจากโรงงานนะคะได้ยางปี 2020 ทั้ง 4 ล้อเลย ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ จะติดกับกระจกข้างรถมาให้นะคะ มือจับนะคะจะได้เป็นสีเดียวกับตัวรถคาดด้วยโครเมียมนะคะ กระจกแท้เดิมจากโรงงานด้วยนะคะ มาดูในส่วนของภายในเลยนะคะ ภายในของเขานะคะก็จะได้เป็นระบบออโต้นะคะ มือจับจะได้เป็นแบบโครเมียม ช่องด้านล่างใส่แก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ ได้เป็นปุ่ม push start นะคะ เลขไมล์นะคะ วิ่งอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ ได้เป็นเลขไมล์แท้เดิมจากโรงงานนะคะ พวงมาลัยหุ้มหนังสีดำนะคะ ได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มาพร้อมกับเครื่องเล่น CD Air Analog นะคะ เกียร์ออโต้ 7 สปีด เบาะหนังสีเบจนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พื้นที่ภายในกว้างขวาง นั่งยืดเหยียดขาได้สบายเลยนะคะ มาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ คอนโซลด้านหน้าของเขาจะเป็นสีดำนะคะ two-tone ภายในก็จะเป็นสีดำตัดด้วยเบาะสีเบจตัดขอบด้วยสีเทาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ภายในมีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะคะมีแอร์แบ็กให้ถึง 7 ใบกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะหนังสีเบจตัดด้วยด้ายสีเทา พื้นที่ภายในกว้างขวางนั่งยืดเหยียดขาได้สบายนะคะ คุณลูกค้ามาพร้อมกับพรมสีดำทั้งสองฝั่งนะคะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่สำรองนะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ คุณลูกค้าสังเกตเลยนะคะ เรามีการปรับสภาพเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูในส่วนของชุดไฟท้ายนะคะ จะได้เป็นชุดไฟท้ายแบบ LED มาให้นะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมสีแดงมุกนะคะ ระบบเซ็นเซอร์อีก 2 จุดอยู่ตรงด้านหลัง ไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ตรงกลางจะเป็นโลโก้โตต้านะคะ Corolla Altis นะคะ เครื่อง 1.6G สำหรับคันนี้นะคะเป็นรถพร้อมขายเลย นะคะ คุณลูกค้าเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งภายในแล้วก็รอบตัวรถนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหา Toyota Altis 1.6G ปี 2018 นะคะ สีบรอนซ์เงินสีสวยแบบนี้เลยนะคะ เพจยนต์ตั้งขายอยู่ที่ราคา 449,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ปรับสภาพเรียบร้อย พร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ บอดี้เดิมๆกันเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาอยู่นะคะ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆเท่านั้นเอง นะคะ คุณลูกค้าเดี๋ยวพิงจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้กันเลยนะคะ คุณลูกค้าตามพิมพ์มาเลยค่ะ เปิดกันเลยนะคะ ในส่วนของที่เก็บสัมภาระคันนี้นะคะ ก็จะมีพื้นที่กว้างขวาง สามารถบรรจุสินค้าต่างๆ นานาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ของเขาก็ครบเครื่องนะคะยางอะไหล่เดิมแท้จากโรงงานถุงเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะคะ คุณลูกค้ารอยเม็ดอาร์ตเรียงรายเดิมแท้จากโรงงานนะคะซีลก้านมะพร้าว นะคะสำหรับคันนี้เดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะ ริ้วรอยต่างๆด้านหลังไม่มีนะคะคุณลูกค้ากับเก็บงานหมดแล้วนะคะยางเดิมไม่เสื่อมสภาพตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่ นะคะ ชุดไฟท้ายของเขาได้เป็นชุดไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สังเกตจากตัวน็อตนะคะ ไม่เคยขยับออกจากที่เลยนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับไฟ2ป้ายนะคะ ตัวเปิดนะคะ เปิดแบบอัตโนมัติมาให้เลยนะคะ ได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะคะ 49 4292 นะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ สนใจออกรถอัลติสนะคะ ตอนนี้บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีอัลติสให้เลือกมากกว่า 40 กว่าคันแน่นอนนะคะ มีทั้งโฉมหน้าแบนนะคะ จนถึงโฉมปัจจุบันเลยนะคะ ปีใหม่ๆเลขไมล์น้อยๆก็มีนะคะ คุณลูกค้าเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์กันได้เลยนะคะ มาลองขับรถลอง test drive กันได้นะคะ มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วย นะคะ คุณลูกค้าเช็คศูนย์ได้เลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้เลยนะคะสำหรับรถคันนี้นะ add ไลน์นะคะ คุณลูกค้าเบอร์โทรตามที่พิงปักหมุดไว้ให้ หรือเข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยค่ะ มาดูในส่วนของภายในห้องเครื่องกันเลยนะคะ สังเกตได้จากตัวน็อตนะคะ คานได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะรอยเม็ดอาร์ตจุดแต้มสีจากตัวน็อตนะคะ แบตเตอรี่คานเดิมตรงแท้จากโรงงาน ตรงคานสังเกตจุกยางต่างๆ จุดแต้มสีนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ขนาดอยู่ที่ 1,600 นะคะ ภายในห้องเครื่องไม่มีคราบหรือกลิ่นน้ำมันไหลเยิ้มเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวน็อตแก้มซ้ายแก้มขวารอยเม็ดอาร์ตต่างๆ ซีลต่างๆ สติกเกอร์มอกนะคะ มาพร้อมกับแผ่นรองกันร้อนมาให้ด้วยนะคะ มีการเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าสติกเกอร์มอกซีลต่างๆ รอยเม็ดอาร์ตเดิมๆกันเลยนะคะรถของเรารับประกันแน่นอนนะคะ ไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็มี warranty หลังการขายอีก 30 วันด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าพิงพาคุณลูกค้านะคะ ดูทั้งภายในรถและภายรอบรถกันเลยค่ะ ถูกใจกับรถคันนี้กันไหมสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจ Toyota Altis 1.6G นะคะ ปี 2018 นะคะ ได้เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เพชรยนต์ตั้งขายที่ราคา 449,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 ต้นๆ เท่านั้นเองผ่อนสูงสุดได้ถึง 7 ปี 84 งวด ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะคะ ไฟแนนซ์นะคะ ทุกไฟแนนซ์จัดยอดได้เต็มลูกค้าเครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าออกได้ทุกอาชีพนะคะ พนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ธุรกิจส่วนตัวรับเหมานะคะ สามารถออกได้นะคะ เพียงแค่ลูกค้ามีอาชีพและรายได้ที่ชัดเจนเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้โทรสอบถามรายละเอียดมาหาพิงได้เลยนะคะ เบอร์พิงนะคะ 082 นะคะ 704 3253 เข้ามาดูรถตัวจริงกันได้ที่บริษัทเพชรโยนะคะสำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 นะคะ ตั้งอยู่ที่ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ เรามี 2 สาขานะคะ ติดกับถนนใหญ่อยู่หน้าซอย 95 นะคะ ลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามช่องของพิงด้วยนะคะ คลิปต่อไปนะคะ จะพาคุณลูกค้ามาดูรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ